สวัสดีจ้ายายหนูมาแล้วจ้ามื้อนี้ยายหนูพาพี่พาน้องมาชมสวนแตงโมค่ะมาอัปเดตสวนแตงโมนะคะปลูกแตงโมรอฝนค่ะหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบค่ะก็จะได้แตงโมประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้าต้นแตงโมกำลังงามๆค่ะปลูกแตงโมประมาณหนึ่งเดือนกับเจ็ดวันนะคะนี่ค่ะเริ่มออกเครือออกยอดสวยงามค่ะพี่น้องปลูกแตงโมรอฝนปลูกแตงโมนาแล้งค่ะกำลังได้ผลค่ะเดี๋ยวยายสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆนะคะจนกว่าสิได้เก็บผลมันค่ะนี่เริ่มแตกใบแตกยอดออกงามๆค่ะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยสองรอบแล้วก็เด็ดอันตัดยอดค่ะมันก็สิแตกกระจายตามมาเบิ่งกันเลยจ้าชมแตงโมนะจ้า